สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Everest และ Everest คันที่ผมนำมารีวิววันนี้เป็น Everest รุ่นสปอร์ตครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาท รถคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร และยังจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับ Everest Sport นะครับจะมีความพิเศษคือเราสามารถบวกแพ็กเกจเสริมเข้าไปได้ ค่าแพ็กเกจเสริมจะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาท รถคันนี้นะครับจะมีความพิเศษยังไง รวมถึงแพ็กเกจเสริมจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับ เริ่มจากนะครับ รถคันนี้ภาพโดยรวมนะครับ ผมได้ติดชุดแต่ง VICTOR ชุดแต่ง VICTOR จะประกอบไปด้วยชุดครอบกันชนหน้า คิ้วล้อ แล้วก็ชุดครอบกันชนหลัง กระจังหน้าของคันนี้เปลี่ยนใหม่ครับ กระจังหน้าเดิมของ Everest เขาจะเป็นกระจังหน้าแบบสีดำเงา อันนี้ลูกค้า request มานะครับว่าอยากได้กระจังหน้าที่ดูดุดัน จึงเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ เป็นกระจังหน้า สาม มิติทรงแรปเตอร์ ตัวกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบสีดำด้าน เสริมให้ด้านหน้ารถดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้น ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูมีความเป็นสปอร์ตและก็ดูลงตัว Everest Sport จะมีอะคริลิกตัวหนังสือของ Everest มาที่ฝากระโปรงทุกรุ่นครับ ส่วนไฟหน้านะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี รูปทรง C-Clamp นะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ให้ลำแสงสีขาวครับ ส่วนไฟตัดหมอกนะครับ ก็เป็นไฟตัดหมอกที่เป็นไฟ แอล อี ดี ให้ลำแสงสีขาวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเวลาที่เรานะครับเพิ่มในแพ็กเกจนะครับ เราจะได้ในส่วนของกล้องด้านหน้ารถครับ กล้องด้านหน้ารถตัวนี้จะมีที่ฉีดน้ำด้วยนะครับ ที่ฉีดน้ำตัวนี้เวลาเราเปิดฉีดน้ำนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวน้ำก็จะฉีดที่กล้องหน้าทำความสะอาดกล้องหน้าให้โดยแบบอัตโนมัติครับ ส่วนชุดแต่ง VICTOR ของคันนี้นะครับ จะตัดด้วยกันทั้งหมด สาม สี คือสีดำที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยสีดำด้านและก็สีเทาทำให้ด้านหน้ารถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น เว้นเว้าในส่วนของห่วงลากนะครับ ห่วงลากเนี่ยเขาจะมีมาจากโรงงานอยู่แล้วจะเป็นห่วงลาก สอง จุด เวลาที่เราเพิ่มแพ็กเกจนะครับ เราจะได้กล้องด้านบนกระจก แล้วก็เรดาร์ด้านหน้า เรดาร์ด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ใต้กรอบป้ายทะเบียน ตัวเรดาร์จะตรวจจับรถคันข้างหน้า ตรวจจับคนเดินถนนได้นะครับ ตัวนี้มีระบบเบรกอัตโนมัติให้ มีระบบในส่วนของ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go ให้ด้วยครับ ด้านข้างตัวรถมาพร้อมกับคิ้วล้อ คิ้วล้อเดิมเนี่ยนะครับของ Everest เขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้ว คันนี้จะติดเสริมเข้าไปนะครับ ส่วน Everest Sport เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้ว เช่นเดียวกับตัวท็อป แต่จะมีความพิเศษคือล้อจะเป็นแบบสีดำ ส่วนยางของคันนี้นะครับ จับคู่มากับยาง Goodyear นะครับ Territory นะครับ ซีรีส์ยางอยู่ สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ ยางเนี่ยให้การเกาะถนนที่ดีและก็นุ่มเงียบด้วยครับ Everest Sport จะให้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ บันไดข้างจะเป็นแบบสีดำทั้งชิ้น แล้วก็ตัวด้านข้างตัวรถจะมีตัวหนังสือนะครับคำว่าสปอร์ตเป็นแบบสีดำด้าน ในส่วนของแก้มด้านข้างครับ จะมีสัญลักษณ์นะครับ รูปตัว C นะฮะ เป็นแบบสีดำเงาสำหรับ Everest Sport ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบที่เป็นสีดำเงาแก้มด้านข้าง ช่วยในส่วนของการระบายความร้อน กระจกมองข้างรูปทรงสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นไฟ แอล อี ดี มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เวลาที่เราเพิ่มแพ็กเกจ มีเตือนกันชนด้านข้าง และใต้กระจกจะมีไฟ แอล อี ดี เวลาที่เราปลดล็อกรถ หรือนะครับเวลาที่เราเปิดประตูไฟ แอล อี ดี ตัวนี้จะส่องลงพื้นจะเห็นได้ชัดเจน มีมุมองศาที่กว้างจากรุ่นเดิม และด้านข้างตัวรถสังเกตนะครับ ราวหลังคาเป็นสีดำ คิ้วกระจกเป็นสีดำนะครับ อันนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้ว นี่ผมเพิ่มในส่วนของคิ้วกันสาดข้างเข้าไปให้นะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถ เป็นแบบ Smart Entry เพียงเราพกกุญแจแล้วสอดมือเข้าไป รถก็ทำการปลดล็อกรถให้ครับ ภายในครับของ Everest Sport จะเป็นเบาะสีดำนะฮะ ด้ายเนี่ยก็จะเป็นปักด้วยสีดำ แล้วก็มีปั๊มคำว่าสปอร์ตมาเลย เบาะเป็นลวดลายสปอร์ต เบาะตัวนี้จะมีขนาดกว้างจากรุ่นเดิมนะครับ ตัวนี้จะนั่งสบายมากขึ้น เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้ แปด ทิศทาง พร้อมระบบปรับดุลหลัง ตัวปรับดุลหลังจะเป็นตัวที่เป็นวงกลมนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไฟฟ้า และภายในของเขาตัวนี้จะดูกว้างนะครับ เนื่องจากว่าหลังคาเสารถเนี่ยจะเป็นแบบสีเทา ส่วนตัวนี้จะมีที่เก็บแว่น มีไฟนะครับ ภายในเป็นไฟ แอล อี ดี กระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องต่อ ยู เอส บี ด้านหลังของกระจกมองหลัง ส่วนตรงผู้โดยสารนะครับ เขาจะมีเก๊ะเก็บของนะครับ ช่องเก็บของเนี่ยเก๊ะตัวนี้ด้านบน รวมถึงด้านล่าง ด้านล่างจะมีรูกุญแจเอาไว้ล็อกได้นะครับ ส่วนหน้าจอเวลาที่เราเพิ่มแพ็กเกจไปแล้ว เราจะได้หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วเป็นแนวตั้งนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สาย รวมถึงสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ครับ แอปพลิเคชัน Ford Pass มีประโยชน์ก็คือสามารถสั่งสตาร์ทรถเช็คพิกัดรถ แล้วก็สามารถนัดหมายศูนย์บริการได้ แอร์เป็นแอร์แบบอิสระปรับแยกซ้ายขวา ส่วนด้านล่างของช่องแอร์ครับ เขาจะมีในส่วนของปุ่มปรับแบบ manual ครับ ส่วนตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์แบบ หก สปีดนะครับ มีปุ่มบวกลบนะครับ ปุ่มบวกลบเนี่ยสามารถปรับตั้งหน่วงเกียร์ได้ เราสามารถขับรถอยู่แล้วกดปุ่มลบลงมา ให้รถวิ่งเหลือแค่ สาม เกียร์หรือ สอง เกียร์ได้เวลาขึ้นเขาหรือลงเขานะครับ ด้านหน้านะครับคันเกียร์จะมีแท่นชาร์จแบบ wireless charge พร้อมช่องต่อ ยู เอส บี Type C และ Type A เบรกมือไม่มีแล้วนะครับ เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าพร้อมระบบออโต้โฮครับ มีโหมดการขับขี่มาให้ มีปุ่มปิดเสียงเซ็นเซอร์มาให้ ตัวนี้เพิ่มแพ็กเกจแล้วจะได้ในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับตั้งให้หน่วงตามความเร็วของรถยนต์ รวมถึงพวงมาลัยสามารถปรับได้ สี่ ระดับสูงต่ำเข้าออก พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เพิ่มแพ็กเกจเสริมแล้วได้อะไรได้ในส่วนของ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Step Stop and Go นะครับ มีในส่วนของ Lane Centering Lane Keeping มาให้ด้วยครับ ตั้งระยะห่างคันหน้าได้มากถึง สี่ ระยะ Stop and Go ก็คือรถเนี่ยคันหน้าหยุดเราหยุดตามรถคันหน้าไปเราไปตาม ด้านขวาเป็นปุ่ม Multi Function ควบคุมในส่วนของหน้าจอหน้าจอด้านหลังนะครับ เป็นหน้าจอแบบ Full Digital ขนาด แปด นิ้วสวยงามนะครับ รวมถึงมีโหมดการขับขี่มาให้ โหมดการขับขี่ตัวนี้เพียงเรากดไปที่คอนโซลกลางจะมีในส่วนของโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น อันนี้นะครับ ขับอยู่สามารถเปลี่ยนได้เลย ตัวนี้เป็นปุ่ม push start แล้วทุกรุ่น เอเวอเรสทุกรุ่นจะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ ด้านล่างของช่องแอร์ ซึ่งตัวนี้สามารถวางได้หลายหลายขนาดนะครับ แก้วเขาจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้ ด้านล่างครับถัดไปครับ ตัวนี้จะในส่วนของควบคุมเกี่ยวกับไฟหน้า ไฟหน้ารถเอเวอเรสจะเป็นออโต้มาอยู่แล้ว มีไฟตัดหมอกด้านหน้า ไฟตัดหมอกด้านหลัง ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้า ตัวนี้ปรับความสว่างนะครับ ไฟภายในห้องโดยสาร แล้วก็ปรับสูงต่ำระดับของไฟหน้าได้อีกด้วยครับ ภายในเป็นโทนสีดำนะครับ สวยงามดูดุดันเลยนะฮะ ส่วนหลังคานะครับ เป็นสีดำมาอยู่แล้วจากโรงงานเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว มีสปอยเลอร์หลังมาให้ พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม และไฮไลท์ของด้านหลังก็คือ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Signature นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้นะฮะ ให้ดูนะครับ เขาจะมีในรุ่น Everest Sport ขึ้นไปสวยงามเลยนะครับ และ Everest Sport เนี่ยตัวหนังสือ Everest ด้านท้ายเขาจะเป็นแบบสีเทาทำให้ดูมีความสปอร์ตลงตัวมากยิ่งขึ้น โลโก้ Ford ให้ดูใกล้ๆ จะเป็นแบบสีดำนะครับ แล้วก็ขอบเนี่ยจะเป็นแบบไม่เงินนะครับ ดูออกแบบอมอมทองด้วยซ้ำไปดูสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านท้ายมีกล้องมองหลัง แล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้า ตัวนี้สามารถเป็น kick sensor ได้นะครับ นี่เป็นแบบไฟฟ้าเลย เบาะเนี่ยสามารถพับเรียบนะครับ ได้แถว สาม แล้วก็แถว สอง ปุ่มปิดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ วิธีการปิดเนี่ยเราปิดได้หลายวิธีมาก จะปิดหรือเปิดจากกุญแจก็ได้ จะ kick sensor ก็ได้ กดปุ่มตรงนี้กดด้านหลังก็ได้นะครับ ใช้งานง่าย แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีในส่วนของเวลาที่เราเพิ่มแพ็กเกจแล้วเนี่ยเราจะได้เตือนกันชนด้านหลังอีกด้วยนะครับ มีรถเข้ามาในรัศมีอยู่ในมุมอับเขาจะเตือนให้ ส่วนด้านท้ายผมติดในส่วนของชุดสเกิร์ตของ VICTOR ให้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะตัดด้วยกันหมด สาม สี คือสีดำที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยสีดำด้านแล้วก็สีเทา ทำให้ด้านหลังเนี่ยตัวชุดสเกิร์ตดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ตัวนี้มาพร้อมกับปลายท่อคู่ปลายท่อนี่เป็นปลายท่อหลองนะครับ เป็นสแตนเลสที่ปิดเข้าไปนี่ลูกค้าอยากให้ปิดหรือไม่ให้ปิดก็ได้โช้คอัพอยู่นอกคัสซีแล้ว แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นแกนขวางอยู่เนี่ยคือวัดลิงก์ช่วยทำให้รถเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้น เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมา สี่ จุดแล้วก็ตัวชุด VICTOR เนี่ยเขาจะไม่ถึงตัวเซ็นเซอร์นะครับ สังเกตว่าตัวนี้จะเป็นขอบของเขา เซ็นเซอร์เดิม อันนี้ก็จะไม่ไปบดบัง แล้วก็มีโลโก้คำว่า VICTOR มาให้ที่ด้านท้ายครับ ไฟตัดหมอกด้านท้ายเป็นไฟตัดหมอกที่มีขนาดใหญ่กรอบของไฟตัดหมอกเนี่ยจะตัดด้วยสีดำด้านนะครับ ทำให้ด้านท้ายดูมีมิติมากยิ่งขึ้น Everest Sport เขาจะมาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อนะครับ Everest Sport เนี่ยพอเราบวกแพ็กเกจเสริมเข้าไปแล้ว จะเทียบได้กับตัว Everest Titanium Plus เลยนะครับ ที่เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ชุดแต่งมีมาให้พร้อมกับราคาค่าตัวรถที่ไม่สูง รถนะครับที่เป็นระบบเทอร์โบเดี่ยวแบบแปรผันเนี่ยการขับขี่ขับขี่ได้ดี ออกตัวได้ดี รถเขาจะมีน้ำหนักเบากว่านะครับ การประหยัดน้ำมันก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะและหากลูกค้าท่านใดที่กำลังมอง Ford Everest Sport ไว้เพื่อใช้งานอยู่หรือ Ford รุ่นใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ ยังไงคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวเข้าเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ